จากข่าวหน้าหนึ่งที่ผ่านมาหลายคนตกอกตกใจนะคะ เมื่อได้ยินข่าวคุณมัมลาโคนิคถูกหามส่งโรงพยาบาลอาการวิกฤต
มันหายใจไม่ออกมันแน่นทนทรมานที่สุดเลยครับ
มีการอัปเดตข่าวในตอนนั้นว่าถึงกับเดินไม่ได้น้ำท่วมปอดขาบวม และต้องเข้ารักษาใน ไอ ซี ยู
คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงหน้าน้องคิดถึงหน้าพี่เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตุยแน่
ผ่านมาจนถึงวันนี้หลังการฟอกไตมาสักระยะหนึ่งแล้ว สุขภาพจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะตามไป check up เรื่องราวของเธอกัน บอกเลยว่าตัวแม่ตัวมัมท่านนี้เฉียดตายมาหลายครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งน่าจะเป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดี
เผือกร้อนตอนบ่าย
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ก่อนจะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะต้องตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมอยู่เสมอค่ะจะได้ไม่มีปัญหาระหว่างการเดินทางนะคะก้องเลือกรถคันนี้ค่ะ Isuzu D-Max Highlander นะคะรถเขาทนรถเขาแกร่ง ลุยได้ทุกสถานการณ์ดูแลก็ไม่ยากมีศูนย์บริการอยู่ทั่วประเทศมากมายเลยค่ะแทบไม่ต้องกังวลเลยนะคะกับ Isuzu D-Max Highlander คันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มัม
พี่มัม
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับ
ค่ะสวัสดีบุ้มสวัสดีพี่ก้องค่ะ
ต้อนรับการกลับมาของพี่มัมซึ่งหลายคนติดตามอยู่ตอนนี้ขออนุญาตอัปเดตเลยได้ไหมคะ
เป็นห่วงมากเพราะเห็นจากข่าวแล้วนะคะทุกคนทุกรายการคงสัมภาษณ์ไปแล้วล่ะแต่เราก็ยังอยากเชิญมาเพราะว่าเธอคือบุคคลที่ทุกคนในวงการรักพี่มัมตอนนั้นมีข่าวน่ากลัวมากเลยอะ
ใช่ ค่ะ
น่ากลัวใช่ไหมฮะ
น้องคิดว่าพี่มัมอะแบบตกใจ
ไม่ได้มาสัมภาษณ์รายการนี้อีกต่อไปแล้ว
โอ้ ต้องตกใจมากเลยอะ
พี่มัมตอนนี้ขออัปเดตสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้
อืม
ค่ะ
พี่มามหนูถามเลยนะก่อนอยากรู้หน่อยหนึ่งว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ย
ดีขึ้นดีขึ้น
มันเป็นยังไง
วันวันที่
วันที่พี่
วันสุดท้าย
สลบอยู่ที่ห้อง
เหตุการณ์วันนั้นเกิดจากอาการมันหายใจไม่ออกมันแน่นแน่นไปหมดทั้งตัวเลยแน่นแบบน้ำท่วมปอด
อ๋อคือน้ำท่วมปอดแต่พี่ไม่รู้ว่าน้ำท่วมปอด
ไม่รู้พี่
มันมีทรายอะไรก่อนหน้านั้นไหมคะ
ก่อนหน้านั้นมันก็จะมีแบบเอ๊ะพอกินข้าวเสร็จแล้วทำไมแบบจะนอนหายใจไม่ค่อยไม่ค่อยโฟลว์ไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดหายใจได้ครึ่งเดียวแล้วก็แน่นแน่นคิดว่าเป็นโรคแค่ท้องอืดพี่ปล่อยให้เป็นอย่างเงี้ยสองอาทิตย์กระทั่งวันสุดท้ายมันเป็นน้ำท่วมปอดนะพี่ถึงถึงต้องไปโรงพยาบาล
แต่ตอนนั้นคือก่อนนั้นพี่รู้สึกไม่ไหวแล้วคือพี่โทรหาเพื่อน
โทรหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่อยู่อยู่ต่างจังหวัดโทรหาพี่ชายให้ให้พี่ชายมาดูพี่ชายก็อยู่เชียงใหม่ก็มีพี่สะใภ้ที่อยู่กรุงเทพเนี่ยพี่สะใภ้ก็รีบมาดูรอกู้ภัยอีกหนึ่งชั่วโมงอ่ะที่พี่หายใจอึดอัดหายใจไม่ออก
ในใจตอนนั้นในใจตอนนั้นคิด
อีกหนึ่งชั่วโมงในใจตอนนั้น
คิดถึงอะไรอยู่
คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงหน้าน้องคิดถึงหน้าพี่เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตุยแน่ รู้ตัวเองก็จะตุยแน่
มันเหมือนโทษนะพี่นะความรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังจะไปแล้วหรอ
ใช่แต่พี่ก็ต้องพยายามตั้งสติเพื่อที่จะอยู่รอดให้ได้ชั่วโมงนั้นอ่ะ
พี่มามขามันเหมือนความรู้สึกเหมือนโทษนะมันเหมือนโมเมนต์คือ จิตสุดท้ายก่อนไปไหม
พี่คิดว่าพี่ไปแล้วด้วยซ้ำ
ตอนที่พี่เข้ารถ
ตอนตอนนั้น
เพราะว่าตอนขึ้นรถกู้ภัยเนี่ยพอบอกถึงโรงพยาบาลแล้วพอเขาถ่ายรถลงจากรถกู้ภัยไปขึ้นเตียงรถพยาบาลอ่ะ
ค่ะ
พี่ไม่รู้เรื่องแล้วพี่ไม่รู้พี่
จิตตอนนั้นจิตตอนนั้นรู้สึก
จิตตอนนั้นคือฝันแล้วก็สบายมาก ไม่อยากตื่นเลย
จริงเหรอ
กำลังลอยแบบกำลังฝันดีเลยอ่ะทำไมอ่ะแบบฝันดีอยู่ดีก็สะดุ้งตื่นพี่คิดว่าพี่เพิ่งหลับแป๊บเดียวทำไมมาสะดุ้งตื่นแต่หมอบอกว่าคุณหลับไปสามชั่วโมงสลบไปสามชั่วโมงตื่นมาก็มีท่อช่วยหายใจคาอยู่ในนี้แล้ว
เจ็บนะเนี่ยท่อเนี้ย
โอ้โหบรรลัยที่สุดเลยแบบบันเทิงมากเจ็บมากพี่มันรู้สึกตัวตอนที่อยู่ในนี้อยู่แล้วเรียบร้อยแล้วก็ยังเจ็บเขาบอกว่าตอนที่เขาแหย่ให้พี่ตอนนั้นพี่ดิ้นมากดิ้นจนเตียงแทบพังอ่ะ
อ่ะแล้ว
แต่ตอนนั้นคือไม่รู้สึกตัวแล้ว
แต่พี่ไม่รู้ตัวแต่พี่ไม่รู้สึกตัว
พอเวลาเราฟื้นขึ้นมาแล้วตอนนั้นคือเรา ตกใจไหมคะว่าเราเป็นอะไรอะไรยังไงหรือว่าแบบ
ไม่ตกใจหรอกแต่ว่ารู้สึกตัวขึ้นมาอุ้ย ฉันยังอยู่เหรอนี่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ผูกมัดเราเนี่ยตึงแขนตึงขา
พอพี่ดิ้นสู้เหรอ
ใช่แต่ตื่นมาเนี่ยเราไม่ดิ้นแล้วแต่สิ่งที่เราสื่อสารไม่ได้เลยคือตื่นมาสื่อสารไม่ได้เจ็บคอแล้วคือน้ำลายเจ็บมากอะไรมันอยู่ในไม่มีใครไม่เคยมีอะไรอยู่ในนี้ไง
ค่ะ
ก็ พูดไม่ได้สามวันท่อเนี่ยหมอได้จะบอกว่าทนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ทนหน่อย
แต่วันที่เจ็บกว่า
คือ
คือ
วันที่กระชากออกอะเอาออกสดๆเลยแล้วก็มีสติอะคือหมายว่าเราร่างกายเราฟื้น
เรารู้สึกตัวรู้สึกความเจ็บ
แต่พี่คิดว่าไม่เจ็บคิดว่าไม่เจ็บไหมตอนเอาออก
คิดก็จับผูกจับผูกแขนผูกขาแต่ก็ต้องฝืน อะไรเงี้ย
ดึงยังไงพี่
หมอเขาก็อาจจับอ้าปากแล้วก็ดึงออกบอกทนหน่อยนะทนหน่อยนะอย่าฝืนอย่าฝืนอย่าฝืนเนี่ยแล้วก็ ดึงออกมาเลยออกมายาวแค่นี้จะเหล็กโอ้
พี่เป็นเหล็กเหรอ
เป็นเหล็ก
บูมอยากรู้ว่าแบบอ่ะอย่างอย่างตอนที่ที่เราตื่นมาแล้วแบบรักษาแล้วหมอพอเขาบอกอาการเขาบอกอะไรอย่างเงี้ยเราตกใจไหมคะว่าเราหูเป็นขนาดนี้เลยเหรอ
อืมอืมอืม ใช่ตกใจบอกโอ้ยพี่ดิ้นขนาดนั้นเลยเขาบอกโอ้โหดิ้นทุรนทุรายดิ้นแบบเตียงแทบพังอ่ะไปถึงหมอก็บอกวิกฤตเลยห้าสิบห้าสิบตอนแรกอะ
พี่ทำไมพี่ทิ้งร่างพี่อยู่ขนาดนั้น
พี่เคยคิดนะ
พี่กลัวหมอหรือเปล่า
หนึ่งพี่กลัวหมอใช่แต่ว่าถึงเวลาวันนั้นโรคไตวายไม่มียารักษาพี่คิดว่าถึงวันนั้นถ้าเกิดอาการมันหนักมากๆไตวายเมื่อไหร่ไปก็ไปพี่คิดอย่างนี้เคยคิดแบบนี้นะคือหมอเคยตรวจเจอว่าเป็นไตเสื่อมตั้งแต่ปีหกสามแล้วแล้วมันก็ยังไม่เกิดอาการอะไรมันไม่ไปออกอาการอะไร
อยู่ๆก็หวาดเฉียบพลันเลย
สะสมสะสมแล้วแล้วร่างกายเราเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆอ่ะเดินก้าวเดียวสองก้าวก็เหนื่อยแล้วแย่ลงแย่ลงแต่ก็ยังไม่บอกใคร
แต่พี่ก็ยังฝืนร้องเพลงอยู่เนาะ
ใช่
เอาเป็นว่าบูมเชื่อนะคะว่าในตอนนี้เนี่ยคนไทยทุกคนนะคะมีผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วใช่และปัจจุบันนี้นะคะผู้ป่วยโรคไตเนี่ยนะคะมีมากถึงนะคะ
เยอะมาก
หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านคนและที่น่าสนใจก็คืออาการไตถูกทำลายติดต่อกันเนี่ยนะคะเกินสามเดือนเนี่ยก็ไม่มีอาการทำให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าเฮ้ยเราเป็นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเช็คอาการเหล่านี้พร้อมกันเลยนะคะคือหนึ่งเลยปัสสาวะเนี่ยจะมีฟอง อาการเริ่มต้นปัสสาวะมีฟองนะคะปวดบั้นเอวปวดลองเคาะดูปวดแล้วยืนไหวไหมนะคะปวดหลังเท้าบวมนะคะคลื่นไส้เบื่ออาหารนะคะแล้วก็มีผิวแห้งแล้วก็คันคันแบบคันข้างในไม่รู้ว่าคันแบบ
ฟอส
ไม่ใช่คันยุงกัด
ฟอสฟอรัสเยอะ
ใช่
คัน
อันนี้คืออาการเบื้องต้นแต่ให้แน่นอนไปตรวจที่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะ ไปตรวจค่าไตใช่
ปลอดภัยที่สุด
ก็พี่ไม่ตรวจเลยไงพี่พี่ไปตรวจอยู่พักหนึ่งพอหมอบอกว่าคุณมามต้องถึงเวลาฟอกเลยนะคะหนีเลยมามาคุมอาหารเองปรากฏว่าคุมอาหารไม่ได้คุมไม่อยู่สะสมของเสียเยอะขึ้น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 จนวาย
ไม่ได้
แต่ยังเห็นพี่มัมร้องเพลงมีความสุขให้ความสุขกับประชาชนอยู่แยะมากมาย
นั่นแหละคือเฟกความจริงป่วยมากนะแต่พี่ไม่ค่อยบอกไม่ค่อยบอกใครคือเกรงใจเพื่อนๆเกรงใจไม่อยากจะบอกให้คนอื่นเป็นทุกข์ให้คนอื่นเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปริงขอต้อนรับเข้าสู่
มหกรรมอาหารอิ่มหนำสำราญแบบน่าหัศจรรย์ใจ
ว้าวกับงานลิ้นติดโปรแฟร์อัศจรรย์ความอร่อยที่จะเกิดขึ้นที่
The Mall Lifestore บางกะปิ M Grand Hall ชั้น G วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม ตุลาคมนี้
เสกสรรอัศจรรย์ความอร่อยจากลิ้นติดโปรแฟร์ความมหัศจรรย์ในครั้งนี้
ความมหัศจรรย์ในครั้งนี้มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างทำกันสดๆอย่างนี้เลยเหรอคะ
สดๆเลยค่ะหน้าร้านทุกอย่างจ้า
วันหนึ่งทำอะไรกันบ้างคะ
มีทำเป็นเผือกปอเปี๊ยะค่ะแล้วก็ข้าวโพด
อยากให้ดูน้ำจิ้มของเขานะคะ
เคี่ยว
ข้นมาก
เคี่ยวน้ำตาลโตนดกับน้ำมะขามค่ะที่ร้านจะมีเต้าหู้ทอดโพธารามถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเผือกห่อฟองเต้าหู้ค่ะแล้วก็ข้าวโพดห่อด้วยฟองเต้าหู้
แล้วราคาจับต้องได้จริงๆสี่ชิ้นห้าสิบบาททั้งนั้นเลยนะคะ
ราคาสินค้าจับต้องได้ทุกอันเลยนะคะ
ดีค่ะ
บอกก่อนอยากกินของทอดใหม่ๆสดๆอร่อยๆต้องมาที่นี่แม่เล็กเต้าหู้ทอด
เต้าหู้ทอดร้านนี้คือปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างค่ะ
เขาบอกว่าของคุณเป็นยังไงบ้างนะเล่าสิ
กรอบและอร่อยค่ะ
ของเขาไม่ได้กรอบธรรมดานะกรอบนอกนุ่มในนะ
อ่า
สองรสชาตินะคะ มีรสดั้งเดิมกับรสลาบนะคะ ดั้งเดิมจะเปรี้ยวกลมกล่อมรสลาบจะเปรี้ยวเผ็ดค่ะ
แล้วแป้งเขาบางไม่หนานะแล้วก็มีเกล็ดขนมปังกรอบแล้วคุณเวลาผสมข้าวแล้วกินเข้าไปแล้วกับคลุกกับข้าวมันอร่อยมาก
อ๋อ เลอรสมาก
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยค่ะ กล่องใหญ่สองร้อยโปรโมชั่นซื้อสิบแถมหนึ่งค่ะ
นี่ อ๋อ
โอ้ยปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้าง
อย่าลืมมากันนะคะเราตั้งใจเสกและสรรหาความอร่อยมาให้ทุกท่านจริงๆค่ะ
เสกสรรอัศจรรย์ความอร่อยจากลิ้นติดโปรแฟร์มารวมกันไว้ที่ The Mall Life Store บางกะปิ M Grand Hall ชั้น G
วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม ตุลาคมนี้ ย้ำ เจ็ดถึงสิบสาม ตุลาคมนี้
เผือกร้อนตอนบ่าย
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช
แล้วพอตอนช่วงที่พี่มัมป่วยแล้วเพื่อนๆไปเยี่ยมแล้วพี่พี่มัมทราบข่าวว่าเพื่อนๆเนี่ยช่วยกัน
จัดคอนเสิร์ต
จัดคอนเสิร์ตให้
ไม่ทราบตอนที่เขาจัดคอนเสิร์ตอะพี่พี่ยังไม่ฟื้นเลย
อืม
อืม
คือจัดที่ร้านนี้แหละ
ใช่
ตามใจปรารถนาร้านนี้ค่ะ
ร้านนี้ค่ะ
จัดที่นี่ค่ะ
แล้วก็คนมาเยอะมากได้ครับก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บพี่ตุ๊กวิยดา
โอ้ อืม
กับทีมงานมา มาเยี่ยมแล้วที่ที่เตียงจัดคอนเสิร์ตเรียบร้อยพร้อมซอง เงินอยู่ในซองเงินสดๆเลย
แต่พี่ตุ๊กเนี่ยเป็นคนที่เวลาใครมีป่วยมีศิลปินป่วยแกเป็นหัวหอกแนวหน้าในการออกช่วยเหลือนะพี่ตุ๊กวิยดาเนี่ย
ใช่
พี่ตุ๊กเนี่ยเห็นแบบโผงผางโผงผางเนี่ยแต่ว่าจริงใจแล้วก็เป็นคนที่ ตรงๆนะแต่แบบรักใครแกรักจริง
พี่มัมอยากบอกอะไรแบบเพื่อนๆหรือว่าทุกคนที่มาช่วยน่ะวันนั้นไหมคะ
ก็สิ่งหนึ่งสิ่งแรกเลยที่จะพูดก็คือขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการนะคะนักร้องทุกคนขอบคุณแฟนคลับนะคะที่ช่วยกันดูแลพี่มัม support พี่มัมแล้วก็เป็นห่วงพี่มัมพี่มัมไม่มีอะไรจะตอบแทนเลยนอกจากกราบขอบคุณทุกท่านค่ะถ้าเกิดเงินจำนวนนี้เป็นเงินที่มาต่อยอดให้ให้เรานะเอาไปรักษาตัว แล้ว
เพราะการฟอกไตพี่ต้องฟอกตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ขณะที่กำลังฟอกอยู่เนี่ยมีข่าวดีมาอีก
อืม
มีข่าวดีมาอีก
คืออะไรคะ
คุณเป๊กสัญชัยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือด้วยการออกค่าใช้จ่ายให้หมดให้ไปดูแลที่โรงพยาบาล
โอ้น่ารัก
อื ม
ต้องขอบคุณพี่เป๊กมากเลยนะคะ
สาธุสาธุคือตอนนี้แกดูแลให้หมดเลยเหรอ
แล้วพี่มัม
ดูแลให้หมดเลยจนกระทั่งถึงระยะการปลูกถ่ายไตในอนาคตด้วยแกดูแลให้หมด
พี่เป๊กเหรอโอ้พี่เป๊ก
เป๊ก
โหน่ารัก
สาธุนะ
สาธุสาธุ
น่ารักมาก
น่ารักมากพี่เป๊ก
ต้อง ยังไม่มีโอกาสได้เจอต่อหน้านะคะจะขอบคุณต่อหน้าก็ฝากขอบคุณฝากผ่านรายการนี้ด้วยขอบคุณคุณ
โอ้
โหขอบคุณขอบคุณ
เป๊กค่ะ
พี่บอกตอนนี้ต้องฟอกปีอาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์ละสองหนกับทุกวันอังคารกับวันศุกร์ก็ครั้งละสี่ชั่วโมง
ก็ต้องคุมอาหารด้วย
ใช่
พี่มามถามหน่อยอยากรู้ กลัวตายไหม
เอ่อตอนแรกไม่กลัวตายก็ตายอะไรเงี้ยเป็นโรคนี้นะเคยเคยเคยคุยกับน้องเคยคุยกับญาติพี่น้องพอถึงเวลาวันนั้นมันมาถึงเนี่ย ไม่อยากตายมันทรมานก่อนจะตายเนี่ยน้ำท่วมปอดเนี่ยมันทรมานไม่อยากตายเลยดิ้น โอ้ยแต่ก่อนที่มันจะเกิดอาการน้ำท่วมปอดเนี่ยเคยคิดว่าตายดีกว่าเป็นอะไรเป็นกันอะไรอย่างเงี้ยเคยคิดนะ
แต่พอถึงจุดนั้นปุ๊บ
โอ้โหอย่าตายเลยโอ้โหหมอมาเร็วๆโอ้ยกู้ภัยมาเร็วๆไปถึงโรงพยาบาลเร็วๆอยากหายใจอยากหายใจอยากหายใจ
ให้ด้วย
แต่จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงของวิบากกรรมของพี่หม่ำรู้สึกเนาะ
ใช
ช่วง่สี่ห้าปีหลังเนาะเพราะเมื่อสองปีก่อนเนี่ยพี่มันก็มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดตีบในสมอง
ใช่ ใช่ เมื่อปีหกหกเองเมื่อปีหกหกก็เป็น
สองปีที่ผ่านมา
พี่ก็เป็นสโตรกเลือดเส้นเลือดตีบในสมองข้างขวา
แอดมิดด่วน
ค่ะ
แต่ซีกซ้ายหมดแรงไปเลย
แต่วิบากกรรมเนี่ยเชื่อไหมคะหมอดูเคยทักว่าถ้าใช้ชีวิตแบบเนี้ยจะตุย
โอ้ใช่
จริงเหรอหมอใคร
หมอ หมอบอกได้ไหม
ได้
หมอลักษณ์
หมอลักษณ์อะนะ
ก่อนจะสโตรกอ่ะพี่มัมก็ป่วยครั้งหนึ่งหนักมากแล้วก็รักษาตัวหายออกมาจากโรงพยาบาลไปออกรายการรายการหนึ่งหมอลักษณ์ทักว่าแต่ดวงเนี่ยถ้าภายในสี่ปีสี่ปีถ้ายังทำทำตัวเหลวแหลกยังแบบ อิเละเขะขะสเปะสปะอย่างเงี้ยตุยแน่ก็ฟังหูไว้หูก็
ใช้ชีวิต
ลืม
นิดนึงนิดนึง
แล้วก็ลืมซะ
อืมแล้วก็มาสโตรกหลังจากที่หมอลักษณ์ทักเนี่ยพอสโตรกปุ๊บพอกลับมาหายดีขึ้นก็กินยาตลอด
อืม
ไตวาย อันนี้หนักสุดเลย
พี่เขาบอกว่าพี่เฉียดตายมาหลายครั้งเนี่ยเป็นเพราะว่าสมัยสาวๆพี่ก็ทำร้ายตัวเอง
ผิดหวังกับความรักกับผู้ชาย
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างที่ให้เขามาเห็นใจ
แล้วผู้ชายแล้วผู้ชายเห็นใจไหม
ผู้ชายเรียกตำรวจจับอีก
ความรักเนี่ยค่ะ <laughs> พังไว้ตัวอย่างค่ะไม่ต้องคิดว่ามึงฆ่าตัวตายแล้วผู้ชายกลับมาหาไม่ม
พังดีกว่า ไม่มี
เรียกตำรวจจับ
ี
เรียกได้ว่า
เราอีก
เออชีวิตพี่มัมเนี่ยเรียกได้ว่าผ่านพ้นความตายวันนี้ชีวิตมีต่อและได้เดินก้าวต่อไปเห็นคุณค่าของชีวิตของมัมขนาดไหนคะ
มากเลยค่ะการกลับมามีชีวิตได้ดำเนินต่อไปนี้มีคุณค่ากับมัมมากแล้วก็ทุกคนทำให้มัมเห็นคุณค่าของชีวิตมากมากมากทีเดียวเห็นจากเพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับที่มาช่วยกันรักเราขนาดนี้เพราะฉะนั้นชีวิตมัมมีค่ามากเรารู้เลยเราเห็นเลยว่าทุกคนเป็นห่วงเราทุกคนยังรักเราทุกคนอยากฟังผลงานของเราอยากฟังเพลงเราอยากฟังเสียงเรา
อืม
เพราะฉะนั้นมัมสัญญานะคะสัญญาว่า ต่อไปนี้ เราก็จะรักคุณแล้วก็จะรักตัวเองให้มากๆขึ้นค่ะ
อืม พี่มัมเวลาคนที่อยู่คนเดียวอย่างเรากล้องคนเดียวพี่คนเดียวมีข้อคิดให้เขาไหมเวลาเจ็บป่วย
ถ้าคุณรู้ว่าคุณเจ็บป่วยคุณไม่สบาย สิ่งแรกเลยคือหาหมอเถอะค่ะ มีหมอเจอหมอพบหมอแล้วชีวิตคุณจะอยู่ยืนยาวค่ะ
ค่ะ
อีกยาว
นี่อ่ะฉลองการกลับมาของชีวิตใหม่
มา
ด้วยการ
ที่เก้าสิบเก้า ของพี่มัมเดี๋ยวจะพาไปฉลองทางด้านนู้นค่ะ
แต่
แต่ กินแทบไม่ได้เลยค่ะ
<laughs>
จะพาไปฉลองฝั่งนู้นค่ะ
เอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวหนูกินแทนฉลองให้พี่
ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวมานั่งคุยกัน
มาเลยค่ะนี่มาฉลองกันค่ะ
นี่ และวันนี้ค่ะเปิดให้พี่มัมนะคะกับแขกรับเชิญของเราที่พาความอร่อยมากินพี่ปุ๋ยค่ะ
พี่ปุ๋ยสวัสดีนะค
สวัสดีค่ะสวัสดี
พี่ปุ๋ยนิ
ะ
ค่ะ
ทัศน์ วันนี้พาทั้งสองท่านมาเลยฉลองพวกเราสวยงามเออ
เป็นเพื่อนสนิทกัน
เซอร์บรี
ฉลองวันใหม่ของพี่มัม
พี่มัมต้องกินให้เป็นบางอย่าง
ค่ะ
ที่เหลือเราจะกินเองฉลองให้พี่มัมแทน
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใช่ มาเลยค่ะ
เมนูแรกเลยค่ะซึ่งร้านนี้เด่นมากกับตามใจปรารถนานั่นคือ
หมูดำหันนะคะ
หมูดำหัน
หมูดำหันคืออันนี้ใช่ไหมคะ
ไหนเล่าที่เล่าเล่า
คำแรกนะคะ แนะนำให้ทานเป็นแถวที่สองกับแถวที่สามนะคะ ลองทานแบบไม่ต้องจิ้มซอสก่อนค่ะ
อืม
แน่นอน
เพื่อเข้าถึงรสชาติแล้วก็เครื่องเทศในตัวหมูค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่สี่กับห้าค่ะ ส่วนนี้จะมีไขมันเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ แนะนำให้จิ้มคู่กับซอสส้มยูสุนะคะ อันนี้จะตัดเลี่ยนได้ค่ะ
อ๋อ
อืม
แถวแรกค่ะเป็นส่วนสะโพกค่ะ มีเนื้อแดงเยอะแนะนำให้จิ้มคู่กับซอสซีฟู้ดค่ะ แล้วก็ส่วนหัวก็ทานได้นะคะ แนะนำให้จิ้มคู่กับซีอิ๊วดำหวานนะคะ
ซึ่งอันนี้เขาเด่นมากเรื่องอันนี้ขายวันไปร้อยตัว
ใช่ ใช่
วันนี้ก็ฉลองเลย
อันนี้คือเป็นครึ่งตัว เป็นลูกหมูดำสี่สายพันธุ์นะคะ
ดำ อือฮึ
กรอบไขมันน้อยค่ะ
ก่อนจะกินให้ดูก่อนเลยค่ะอาเชิญเลยค่ะ
ใช่ค่ะ นี่นี่นี่เขาต้องมีวิธีนี่
เหมือนเหมือนอยู่ในเทพ
มันอยู่บนสวรรค์
และนี่นะคะคือเซ็ตคุ้มค่าเมนูจีนนั่นเองนะคะ
อ่ะ
จาก สี่พันเก้าร้อย เหลือเหลือ สองพันห้าร้อยนะคะ
มีอะไรบ้างคะ
หมูดำหั่นครึ่งตัวแบบนี้นะคะ แกงจืดลูกเงาะนะคะขาหมูพะโล้ซูวี
นี่
ไก่ซีอิ๊วหอมหน้าพี่ก้องตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีแคปปลาอันนี้อร่อยมาก
อืม
นี่เป็นหมูแผ่นนะคะ
ค่ะ
มีจ้อหมูเด้งด้วยนะคะ แล้วก็ข้าวผัดเซี่ยงไฮ้ด้วยค่
อ่า
โอ
ะ
เราประเดิมเลย
้
ประเดิม อันนี้เขาบอกว่าไม่ต้องจิ้มให้ชิม แล้วก็ โอ้โหอร่อยมาก
ฮะ
ด้วย หนังกรอบ
แล้วมี
และย้ำนะคะว่าตลอดเดือนตุลานี้นะคะ เซ็ตคุ้มค่าเมนูจีนนะคะ จาก สี่พันเก้าร้อย เหลือ สองพันห้าร้อย เท่านั้น เพราะฉะนั้นใครจะมากินคุณจะได้แบบนี้เลย อันนี้คือเป็นทั้งเซ็ตพี่มัมค่ะ ตอนนี้ติดตามไปให้กำลังใจหรือว่าฟังเพลงของพี่มัมเพราะว่าบุมเชื่อว่าหลายคนคิดถึงเสียงพี่มัมเนี่ยติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
เออ
ที่ไหนคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ร้องประจำที่ไหนเลยนะคะนอกจากงานอีเวนต์อย่างเดียวค่ะ
เออ
เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นก็อยากจะฟังเพลงอยากจะติดตามก็ ถ้ามีโอกาสถ้าไปได้ก็ไปตาม จังหวัดต่างๆค่ะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็รับที่นครสวรรค์เชียงรายลำปางอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่มัมตอนนี้พี่มัมเสียงยังเหมือนเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเนาะ
อืม
Yes ค่ะ
เดี๋ยวนิดนึงมานิดนึงได้ไหม
ผิดที่เราเจอกันช้าไป ไม่มีวันจะมารักกัน
นี
เป็นแค่ความลับที่ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจ
่ นี่ ยังเหมือนเดิมมาแล้วค่ะตัวแม่
แม่ตัวมัมของแท้และที่สำคัญตัวแม่ตัวมัมในเรื่องการถูกหวยด้วย เห็นบอกว่าถูกลอตเตอรี่บ่อยมาก
โอ้ย เคยเมื่อปีสี่ถูกยี่สิบแปดงวดติดกันอะ
เผือกร้อนตอนบ่าย
สนับสนุนโดยผงซักฟอกร้อยแปดช็อป
อืม
เห็นบอกว่าถูกลอตเตอรี่บ่อยมาก
เคยเมื่อเป็นปีสี่ถูกยี่สิบแปดงวดติดกันอะจะจะเล็กจะน้อยจะถูกมากถูกน้อยแต่มันถูกยี่สิบแปดงวดติดกันไม่เชื่อตัวเองก็ต้องเชื่อหลังจากที่เรากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเราเพิ่งจะรู้เพิ่งจะค้นเจอว่าในบ้านเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พี่ว่าอะไร
ไหว้องค์พระพิฆเนศซึ่งมีมานานแล้วเราก็ปิดตู้ปิดตู้ท่านไว้อย่างนั้นอะ
อืม
ไม่เปิดตู้
แล้วมันรู้ได้ไงว่าขอได้
ก็ วันดีคืนดีอยากจะทำความสะอาดตู้เปิดตู้มาเอ้าตายฉันมีพระพิฆเนศท่านอยู่ในนี้ถูกปิดอยู่ตั้งนานพอหลังจากเปิดแล้วก็เริ่มบูชาพอหลังจากเปิดนะตายให้ตายดับถูกมายี่สิบแปดงวดติด
แต่จริงๆทุกคนจะเห็นพี่มัมในบนเวทีเป็นคนแกร่งสตรองทุกอย่างแต่จริงๆพี่มัม
อือหือ
sensitive มาก
อ่อนไหวง่ายแล้วก็ กับเรื่องที่ ใครว่าใครพูดอะไรอะไรไหนก็จะเก็บมาคิดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงเหรอพี่มัม
ใช่
อืม
ขนาดพี่มัมอยู่วงการมานานนะ
ใช่แรกๆเป็นหมายถึงว่าเมื่อก่อนเป็นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็พอดีขึ้นแล้วค่ะไม่ไม่
แต่ดูไม่รู้เลยนะ
ไม่คิดพี่เก็บพี่ไปเก็บไม่สบายพี่ก็เก็บ
เพราะว่า คือพี่ พี่เป็นคนที่ยิ้มตลอดแม้กระทั่งครั้งสุดล่าสุดสุดท้ายที่เราเจอกันพี่บอกพี่ยังพี่อันนั้นพี่ป่วยหนักนะ
ใช่
พี่รู้สึกว่าข้างในไม่ดีแต่ว่าพี่ยิ้มตลอดงาน
ใช่พี่ก็ยังขึ้น entertain
เออ
ไม่บอกใครไม่ให้ใครรู้เลย
แล้วเสียงก็ส่งแบบว่าทรงพลังมาก
เหตุเหตุการณ์ไหนที่พี่มัมแบบรู้สึกเสียใจมากที่สุด
มันมีแบบ คนในวงการด้วยกันเนี่ยแบบ ว่าเรากระแทกเราแรงๆอะไรอย่างเงี้ย
พี่เป็นคนไม่สู้คนเนาะ
ไม่ พอมีเรื่องพอมีเรื่องอย่างนี้แล้วพี่แบบกูทำไงดีวะ
พี่ดู พี่ดูเป็นคน boxing แต่พี่ไม่ boxing เลยเนาะ
ไม่ box ค่ะ
ไม่แต่จริงๆทุกคนภาพที่เห็นกับสิ่งที่เป็นมันอาจจะแบบว่ามีความแตกต่างกันบางทีใน่ใน
ใช บูม
ในแสงสีบนเวทีที่เราจะต้องแบบว่าแสดงหรือว่าตัวตนที่เราต้องทำเป็นกำแพงเพื่อมาปกป้องตัวเราเองความรู้สึกของเราเองนะคะเอาเป็นว่าอยู่มาทุกยุคทุกสมัยพี่มัมคะบทสรุปของชีวิตของคุณมัมเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ได้ หนึ่ง ปล่อยวางสองทำใจให้ นิ่งสามไม่คิดมากสี่ไม่นอยแล้วก็ทำตัวปกติ ไม่แบบมักใหญ่ใฝ่สูงไม่อยากมีไม่อยากได้ อะไรจะเกิดก็เกิดอะไรเงี้ยค่ะแล้วชีวิตคุณจะเป็นสุข
อืม
อ๋อ
อืม
คือนี่เขาหลักธรรมะแล้วเนี่ย
ใช่ที่ที่เห็นที่เห็น
คล้ายๆปล่อยวางเนาะ
แก่แก่แก่
พี่มัมทุกครั้งนะคือพี่มัมอาจจะมองข้ามซะส่วนใหญ่ ไม่ได้ใส่ใจเออแค่นี้จบมามองไปผ่านไป
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็ลืม
แล้วพี่ปุ๋ยอะพี่ปุ๋ย
ค่ะ
ค่ะ
ใช้หลักในการดำเนินชีวิต
ในการดำเนินชีวิตเหรอคะปุ๋ยก็คือดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็มองโลกในแง่สวย
อืม
สวยงามเพราะเราอยากเป็นคนสวยงาม
ค่ะ
ถ้าเรามองทุกอย่างสวยงามอะไรมันก็จะดูดียิ้มเข้าไว้ยิ้มสู้ยิ้มรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นค่ะ
อืม
นี่ขอบคุณพี่มัมด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่มัมค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้พี่มัมสุขภาพแข็งแรง
แข็ง
ขอบคุณ
นะคะ
แรงปลอดภัย
ค่
ขอให้ต
ด้วยค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
อนนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอให้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เร็วๆนะคะเป็น
ค่ะ
ค่ะยินดี
กำลังใจให้นะคะ
แต่พี่พี่ปุ๋ยต้องอยู่ต่ออยากรู้เรื่องผู้ชายพี่ต่อว่าพี่จัดการผู้ชายยังไงของพี่
ยินดี
<laughs>
อยากรู้มากเลยพี่มัมเขามีแฟนในเด็กๆเลย
ค่ะ อือหือ
พี่ปุ๋ยก็มีแฟนในเด็กไหม
แฟนเหรอมีตอนโตแล้วค่ะตอนเด็กไม่รู้ตัวเองว่าเป็นกระเทย
เหรอ จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงกว่าจะรู้ตัวเองคือประมาณยี่สิบเจ็ดเนี่ย
พี่เป็นเป็นคนที่แบบว่าโชคดีเนาะ
ค่ะ
คือพี่เหมือนสตาร์ทไว้ที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
อุ้ยตายแล้ว
พี่ปุ๋ยอะเจอบุมแต่บุมเด็กๆหนู
เด็กตั้งแต่โอ้โหมัธยมช่วงหายนะไม่ได้เจอพี่ขอบอกเลยพี่มีช่วงที่หายนะไม่ดูแลตัวเองปล่อยปละละเลยตอนนั้นอายุประมาณอ่าสี่สิบจะห้าสิบปัจจุบันนี้ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะดิฉันอายุหกสิบสองปีเข้าหกสิบสามแล้วพี่ก้องถ้าเกิดสมสมัยก่อนดูแลตัวเองก็คงไม่เป็นแบบนั้นปัญหาเกี่ยวกับใบหน้าเนี่ยมันมีเยอะมากริ้วรอยเต็มหมดหลายๆคนนะคะบอกว่าถ้าผิวหน้ามีปัญหาเนี่ยไม่ต้องกลัวแต่คุณขาคุณอย่าลืมนะคะเมื่อไหร่ที่คุณล้างหน้าคุณสามารถที่จะหลอกคนอื่นทั่วโลกได้ถ้าคุณล้างหน้าเมื่อไหร่คุณหลอกตัวเองไม่ได้
บ้า
แล้วดูปุ๋ยที่เคยแต่งหน้ายังช่วยไม่ได้เลยคุณขา มีเซรั่มตัวหนึ่งที่ชื่อเตเรจิน่ากระปุกสีแดงตัวนี้ และปุ๋ยให้เขาดูแลผิวหน้าจนปัจจุบันเขาปรับเปลี่ยนปรับสูตรบอกว่าเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็น แปด เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ ตอนนี้ สิบสอง เอ็กซ์ คุณผู้ชมขา และตัวนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือไฟดีเมจิกคอร่าเขาสามารถช่วยในเรื่องของริ้วรอยแนวตั้งและแนวนอนที่อยู่บนใบหน้าเรา
อืม
แนวตั้งก็คือเส้นวางคิ้วร่องน้ำหมากจีบปากจีบตา แนวนอนก็คือเส้นหน้าผากตีนกาหางตาทั้งหลายแหล่เนี่ยถ้าคุณใช้ตัวนี้เพียงแค่ สิบสี่ วันหรือ สอง สัปดาห์ มันจะแลดูเบาบางและจางลง เขามีหลักฐานยืนยันการันตีเป็น paper มาให้เลย เอาเป็นว่าวันนี้ปุ๋ยมาเพื่อพิสูจน์ ขอเอาหน้าตัวเองเนี่ยให้คุณคุณได้รู้กันเลยว่า คนที่ดูแลตัวเองจนอายุ หกสิบสอง ปีแบบปุ๋ยในวันนี้ น่าจะเป็นยังไงขอน้ำเลยค่ะ
ไหนมาดูสิ พี่ปุ๋ยต้องโชว์เลยเพราะบางบางคนว่าพี่ปุ๋ยเนี่ยแต่งหน้ามาฉ่ำ
ล้างหน้าเอา โอ้โห
ใช่
โอ้
แต่งแบบเต็มที่นะอ่ะแล้วดูนะคะ
นี่ให้ดู อันนี้คือโฟมของจอยจีน่า
ดีมาก
micellar foam ตัวนี้ล้างในขั้นตอนเดียวเลยค่ะ
ดีมาก พี่ปุ๋ยเบาๆเบาๆเบาๆ
โอ้ โห
โอ้โห
อืมล้างกันให้กระจุยไปเลยค่ะอืมแล้วดูหน้าวันนี้เนาะ
ล้างมากเลยไหม โอ้เหมือนเดิมเลยพี่ปุ๋ย
โอ้
ซูมเข้ามาใกล้ๆได้เลยค่ะอันนี้นี่อ่ะ
เออ
เอ๊
ดูค่ะในวัย หกสิบสอง ปีเข้า หกสิบสาม แล้วได้หน้าแบบนี้ผิวที่เคยกระดำกระด่างแต่วันนี้คุณดูแล้วดึงได้แบบนี้
นี่แล้วดูนะอุ้ยดูนี่ดูเด้ง
แบบ นี่เห็นไหมฉะนั้นแล้ววันนี้อย่ามัวรอช้าหยิบค่ะหยิบอะไรคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดหมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดอีกครั้งค่ะหมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะฮะหรือว่าคุณ add ไลน์ไปก็ได้ที่ไทเรจิน่าแบนอ่ะปุ๋ยให้สองร้อยสิทธิ์สองร้อยสายหยิบโทรศัพท์แล้วกดที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเลย add ไลน์ไทเรจิน่าแบนคุณซื้อไทเรจิน่าขวดใหญ่นะกระปุกใหญ่หนึ่งกระปุกนะคะแถมอีกหนึ่งกระปุกไซส์เดียวกันเห็นไหมได้ใหญ่สองแล้วยังไม่พอค่ะให้พกพาไปอีกสองและโดยเฉพาะวันนี้พิเศษสุดน้องบูมถามหา
ว้าว ยังไง
ไฮยาบูสเตอร์
ชอบมาก
ทั้งหมดห้าชิ้นแบบนี้ห้าชิ้นแบบนี้ราคาเต็มคือ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท
โห
แต่คุณไม่ต้องจ่ายค่ะคุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นคุณ
เลิศ
อันนี้เลิศมากจริง
ใช้ไปเลยค่ะเซตนี้ใช้เกือบห้าเดือนนะ สี่ถึงห้า เดือนคิดต่อวันแล้วคือเช้าสิบห้าบาทเย็นสิบห้าบาทวันละสามสิบบาทไฮยาบูสเตอร์ตัวนี้จะช่วยผิวให้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำจะทำให้ใบหน้าของคุณเนี่ยแบบมันดูสดใสขึ้นฉะนั้นแล้วอย่ามัวรอช้าโปรโมชั่นวันนี้หนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่แถมสองพกพาแถมไฮยาบูสเตอร์ทั้งเซตนี้ราคาหมื่นกว่าบาทแต่คุณจ่ายเพียงแค่
โอ้
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมขาไปดูผู้ชายคนนี้เมื่อก่อนนี้พี่ชายคนนี้ของดิฉันเนี่ยเล่นได้แค่บทอากง
อ๋ออาหมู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 
คุณปู่ อาหมูดีหลกทองวัฒนาแล้วดูสิเมื่อก่อนไปเจอในในกองถ่ายอืมแต่ตอนนี้หกสิบแปดปีเข้าหกสิบเก้าปีอย่ามัวรอช้ากดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด add ไลน์เทเลจิน่าแบนนะคะสองกระปุกใหญ่สองกระปุกพกพาพร้อมไฮยาบูสเตอร์ทั้งเซตนี้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรี รูดบัตรเครดิตได้ของถึงมือแล้วค่อยจ่ายเงินนะคะ คุ้มคุ้มมากเลย อันนี้อ่ะสองกระปุกใหญ่ สองกระปุกพกพา และไฮยา Super Hya Booster ทั้งหมดเนี่ยเซ็ตสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท กดสิคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
คุ้มเหลือเกินขอบคุณพี่ปุ๋ยด้วย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ ขอบคุณนะคะ และขอบคุณร้านตามใจปรารถนาด้วยนะคะ
ขอบคุณแม่ปุ๋ยไหมคะ
อยู่ที่ถนนประเสริฐมนูกิจนวมินทร์นั่นเองนะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เปิดตั้งแต่สี่โมงถึงเที่ยงคืนนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะแต่เลิกนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะ โทรมาจองกันได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เก้า สอง หก เก้า หก เก้า นั่นเองอย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นชุดจีนเมื่อกี้
สี่พัน
โอ้โห
จากสี่พันเก้าร้อย
กว่า
เหลือสองพันห้า
เหลือ สองพันห้าร้อย
อ่าห้าจากห้าพันน่ะเหลือสองพัน
เออ
อืม
ห้าอร่อยมากหมูหันอร่อยมาก
คุ้มมาก จริงใช่ค่ะ
หมูหันครึ่งตัวใช่ไหม
อร่อยทุกเมนูนะ
ใช่ เออเบบี้หมูหันเบบี้หมูหันนะคะ
เลิศ
วันนี้หมดเวลาของเผือกร้อนตอนบ่ายแล้วค่ะ
อ่า
เจอกันสัปดาห์หน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
ได้ เผือกร้อนตอนบ่าย